ค่ะท่านผู้ชมทุกท่านคะเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนที่ผ่านมาค่ะในส่วนของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะเราได้จัดพิธีมุทิตาจิตผู้ทำคุณประโยชน์ทางการศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะนั่นก็คือเราทำพิธีมุทิตาจิตขึ้นสำหรับท่านผู้ที่เกษียณอายุราชการทั้งในส่วนกลางแล้วก็ส่วนภูมิภาคค่ะซึ่งในปีนี้นะคะมีผู้ที่เกษียณอายุราชการมากถึง สองหมื่น กว่าท่านเลยทีเดียวนะคะและที่สำคัญในส่วนของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานค่ะเราก็มีท่านผู้บริหารระดับสูงนะคะที่เกษียณอายุราชการในปีนี้ด้วยนะคะแล้วก็ในวันนี้ค่ะทางรายการพุธเช้าข่าวสพฐของเรานะคะถือได้ว่ารับเกียรติจากท่านเป็นอย่างสูงค่ะที่ได้มาพูดคุยกับเราในรายการพุธเช้าข่าวสพฐเพื่อที่เรานั้นจะได้มารับฟังในเรื่องของประสบการณ์ในการทำงานรวมไปถึงข้อคิดเห็นค่ะที่ท่านจะมามอบให้กับพวกเราในวันนี้นะคะวันนี้ได้รับเกียรติจากสองท่านด้วยกันค่ะท่านแรกนะคะท่านรองสนิท แย้มเกษรรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานและอีกหนึ่งท่านค่ะท่านรองกวินเกียรตินนท์พละรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานค่ะกราบเรียนทั้งสองท่านค่ะ
ครับท่านสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านครับ
ค่ะก็อย่างที่ได้นำเรียนนะคะว่าวันนี้ค่ะถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะคะที่เราจะได้มาร่วมพูดคุยกันกับทั้งสองท่านในวันนี้ค่ะก็อยากจะทราบนะคะหลักๆเลยค่ะกว่าที่ท่านจะมาประสบความสำเร็จนะคะในวันนี้เนี่ยมุมมองการทำงานรวมไปถึงแนวคิดการทำงานของท่านเนี่ยต้องมีแบบเยอะแยะมากมายอย่างที่พวกเราอยากจะรับทราบกันเลยนะคะถามท่านเลยละกันขออนุญาตนำเรียนท่านสนิทก่อนเลยนะคะท่านคะสำหรับประสบการณ์ในการทำงานของท่านตลอดในช่วงที่ท่านทำงานอยู่เนี่ยทำอย่างไรถึงจะประสบความสำเร็จอย่างเช่นทุกวันนี้ค่ะท่านคะ
ครับ คือท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ท่านบุคลากรทางการศึกษาแล้วก็ครูอาจารย์ทุกท่านครับ <coughs> ถ้าถามว่า วันนี้คือความสำเร็จไหม ในความคิดผมก็คิดว่าสำเร็จไป ส่วนใหญ่ที่เราทำงานมาแต่อยากจะให้พวกเราได้ทราบว่าจริงๆแล้วเนี่ยในพื้นฐานชีวิตที่ผมทำงานราชการมาเนี่ย อาจจะไม่เหมือนกับน้องๆหรือหลายๆท่านที่เข้ามาสู่ใน วงราชการโดยการจบระดับปริญญาตรีหรือ ปริญญาโทหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าผมเรียนว่าประสบการณ์ผมมาตั้งแต่เป็นครูหนึ่ง ถ้าพูดเดี๋ยวนี้ครูหนึ่งท่านกวีก็คงคงรู้จักแต่ว่าคนอื่นนะน้องๆอย่างสุวิมลจะไม่รู้จักว่าครูหนึ่งคืออะไร ครูหนึ่งครูสองครูสามเราเป็นอาจารย์หนึ่งอาจารย์สองอาจารย์สาม ขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยเพราะว่าเคยสอนหนังสืออยู่หกปี พอดีทางตอนนั้นเป็นสปชก็ได้ เรียกเข้ามาทำงานที่ส่วนกลางในโครงการเงินกู้ของ World Bank เมื่อทำนั้นได้สองปีทางสพฐก็เลยสปชก็ให้อยู่ต่อ แล้วก็โอนมาเป็นข้าราชการพลเรือน เมื่อเป็นพลเรือนเนี่ย จากตำแหน่งแรกๆคือนักวิเคราะห์นักวิชาการคอมพิวเตอร์มาสู่งานบริหารที่เป็นระดับผอหัวหน้ากลุ่มหัวหน้าฝ่ายอันนี้ก็ก็ชีวิต จริงๆเราเราถึงตรงนั้นถ้าความสำเร็จที่ตั้งใจตั้งแต่แรกเนี่ยตอนเป็นครูนะครับท่านก็มีเกียรติผมนี่ตั้งใจว่าถ้าได้เป็นผออะไรเขาเรียกครูใหญ่
ผู้ใหญ่
ก็น่าจะดีแล้วเพราะเห็นครูใหญ่เขาใส่สมัยก่อนใส่สามขีด เราก็ตั้งว่าเออหรือเราทำหน้าที่ของเราให้ดีอาจจะได้เป็นครูใหญ่บ้างแต่เมื่อเปลี่ยนมาเป็นพลเรือนเนี่ย มาอยู่ในส่วนกลาง ตั้งแต่ปีสองแปด สองแปด สองเก้าเนี่ย ผมอยู่ที่นี่มาสามสิบห้าปี นั้นสิ่งที่ทำให้ เกิดความสำเร็จได้เนี่ยคิดว่าสิ่งแรกก็คือความตั้งใจในการทำงาน ไม่เกี่ยงงอนไม่คิดว่างานคนนี้ใช่งานนี้ไม่ใช่ เมื่อเราได้รับภาระหน้าที่ของเราเราต้องทำให้ได้ทำให้สำเร็จ แล้วเมื่อความสำเร็จเกิดจากงานเนี่ย เรื่องส่วนตัวมันจะตามมา คงไม่ได้บอกว่าใครที่จะต้องทำเหมือนผมแต่ว่าวิธีการทำงานต่างกัน แล้วก็ที่มันเหมือนกันคือความตั้งใจต้องเหมือนกันก็คือว่า ทำยังไงงานจะมีคุณภาพงานจะประสบความสำเร็จและที่สำคัญคือเราต้องทำงานกับผู้บังคับบัญชา เมื่อตอนเราเป็นข้าราชการชั้นผู้น้อยเราต้องทำงานไปกับผู้บังคับบัญชาไม่เข้าใจสงสัย เราก็ต้อง ปรึกษาท่าน หรือเมื่อเราขยับขึ้นมาเป็นนักบริหารระดับต้นระดับกลางอะไรก็แล้วแต่เนี่ย สิ่งที่เรากำลังจะมองว่า เราจะเป็นผู้บริหารที่สูงขึ้นได้เนี่ย เราต้องไม่ลืมกับที่เราเคยเป็นมาก็คือน้องๆที่เขาทำงานกับเรา หนึ่งก็คือต้องให้เขา มีใจกับการทำงานถ้าเขามีปัญหามีความขัดข้องอะไรต่างๆเนี่ยเราต้องแก้ให้ได้นะรวมทั้งเรื่องงานเรื่องส่วนตัวเมื่อเราทำอย่างนี้แล้วเนี่ยมันจึงจะทำงานด้วยกันต่อไปได้ ฉะนั้นก็ผมคิดว่าเรื่องเรื่องนี้ท่านกวินเกียรติน่าจะตอบได้ดีกว่าผมเพราะอะไรเพราะท่าน ผ่านงานในระดับพื้นที่มาจนกระทั่งมาอยู่ถึงกรมแต่ผมนี่จากครูก็ขึ้นมาอยู่กรมเลยอาจจะอาจจะต่างกันนิดหนึ่งแต่ว่า ถ้าถามว่าจุดจุดแข็งของผมก็คือว่า คนในสปชเดิม กรมสามัญศึกษาเดิมกรมวิชาการ ที่มารวมกันเป็นสพฐเนี่ย ผมว่าไม่ต่ำกว่า แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมรู้จักหมด นั้นการรู้จักคนรู้ว่าเขาทำงานยังไงเขามีจิตใจอย่างไร เอาใจใส่เขาดูแลเขาหรือเอาใจเขามาใส่ใจเราอันนี้คือประสบการณ์ล้วนๆที่เราบางทีเราไม่สามารถจะไปสอนใครได้ และที่สำคัญที่สุดครับท่านกเกียรติคงทราบว่าผมอยู่กับท่านเลขามาทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่สพชมา เป็นสิบท่านแล้ว นั้นไอ้สิ่งที่มันเกิดจาก เอ่อ เราเห็น เราจะเลือกในสิ่งที่มันดีงามที่มันจะทำให้เราได้ทำงานสำเร็จเนี่ย เหล่านั้นคือประสบการณ์ที่เราหาซื้อไม่ได้ นะทำงานไม่ว่าจะเป็น งานในกลุ่มเราเองหรืองานที่ต้องติดตามท่านผู้บริหารเหล่านี้ไปพื้นที่ต่างจังหวัดเนี่ย เราเก็บเกี่ยวได้เท่าไหร่นั่นคือเป็นสิ่งที่เราจะเอามาพัฒนาตัวเองได้นั่นก็เรียนว่าขอให้พวกเราตั้งใจทำงานแม้แต่ วันนี้เริ่มเป็นครูเป็นครูผู้ช่วยมาเป็นอะไรก็แล้วแต่หรือจะมาเป็น ผู้อำนวยการโรงเรียนหรือจะมาเป็นผอ.เขตเป็นรองผอ.เขตเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันมีภาระหน้าที่ที่ต้องทำแล้วก็ต้องทำโดยมีกรอบมีทิศทางที่ชัดเจนนั่นหมายความว่าท่านต้องฟังผู้บริหารว่าเขามอบหมายอะไรเขามีนโยบายอย่างไรแล้วเราทำหน้าที่เราคือทำให้สำเร็จนั่นก็คิดว่าคงไม่ต้องไม่ต้องบอกกันมากว่าเป็นอย่างไรก็อยากฝากประมาณนี้ว่าขอให้ท่านนึกถึงคนที่เราทำงานด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานเป็นผู้บังคับบัญชาระดับต้นหรือระดับสูงขึ้นไปก็ตามนะครับก็ก็อยากจะเรียนว่าเป็นอย่างนี้ครับ
ค่ะก็จากข้อคิดในการทำงานของท่านในวันนี้นะคะ สิ่งที่ทราบแน่ๆเลยค่ะ ก็คือท่านเริ่มจากการเป็นครูแล้วก็มาที่กรมของเราเลยนะคะ หลักใหญ่ๆสำหรับการทำงานท่านสนิทเลยค่ะหนึ่งคือท่านจะไม่เกี่ยงงานนะคะ และที่สำคัญค่ะ เมื่อเราไม่รู้นะคะ เราก็ต้องถามค่ะ เพื่อเป็นการสั่งสมประสบการณ์ในการทำงานของเราด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ท่านไม่ลืมเส้นทางนะคะ เส้นทางเบื้องหลังที่เดินผ่านมา ท่านก็จะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในการทำงานของท่านมาโดยตลอด และที่สำคัญค่ะ ได้รู้จักคนพร้อมที่จะเรียนรู้งานอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดและที่สำคัญเลยค่ะ นึกถึงใจเขาใจเราสำหรับเพื่อนร่วมงานทุกคนเลยนะคะ นี่คือหลักการทำงานของท่านที่บอกได้เลยว่าเราจะต้องนำไปเอ่อเขาเรียกว่าพัฒนาตัวเองในการทำงานมากยิ่งขึ้นนะคะ เพื่อการเป็นข้าราชการที่ดีอย่างเช่นทุกวันนี้ด้วยค่ะ ค่ะขออนุญาตนำเรียนถามท่านกวินเกียรติเมื่อสักครู่นี้อย่างที่ท่านสนิทได้ได้บอกไว้นะคะว่าท่านจะเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ในการทำงานที่จะแตกต่างจากท่านสนิทนะคะ ก็อยากจะทราบประสบการณ์ในการทำงานที่ทำให้ท่านประสบความสำเร็จอย่างเช่นทุกวันนี้ด้วยค่ะท่าน
ครับก็ เรียนพี่เพื่อนและน้องที่รักทุกคนนั่นนะครับ จริงๆหลักหลักของผมเนี่ยไม่ได้ต่างจากท่านสนิท นะครับไม่ได้ต่างจากท่านสนิทเท่าไหร่ นั่นก็คือว่าแม้กระทั่งการเริ่มต้นของชีวิตก็ใกล้เคียงกัน ท่านบอกว่าท่านเป็นครูหนึ่งผมถ้าไปดูในกพเจ็ดผมก็เหมือนท่านสนิทเลยคือเป็นครูหนึ่งเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าชีวิตผมส่วนใหญ่จะร่อนเร่พเนจรอยู่ตามภูธรต่างจังหวัด นะจาก เหนือสุดเชียงรายใต้สุดนราธิวาสแล้วก็จาก บ้านนอกชนบทเข้ามาสู่ในเมืองอะไรประมาณนี้นะครับก็ก็ค่อนข้างจะรู้ภูมิประเทศรู้ผู้คนความแตกต่างหลากหลายเชิงวัฒนธรรม มันก็ทำให้ผมสั่งสมก็เหมือนกันเลยครับเหมือนที่ท่านสนิทพูดไปสักครู่ว่าเราจะทำงานสำเร็จนั้นเราทำคนเดียวไม่ได้หรอกไม่ว่าเราจะเป็นตำแหน่งไหนก็ตามเป็นคุณครูเป็นผู้บริหารโรงเรียนเป็นเขตเป็น อธิบดีรองอธิบดีเป็นปลัดหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราต้องทำงานกับเพื่อนร่วมงานทั้งคนที่เป็นนายหรือผู้บังคับบัญชา คนที่เสมอกันในตำแหน่งเทียบเท่ากันและคนที่อยู่ในระดับที่เราต้องดูแลหรือผู้ใต้บัญชา เพราะสิ่งที่ผมคิดอยู่ก็คือว่าหนึ่ง หลักสำคัญคือเรามีหน้าที่อะไร นะครับหน้าที่เป็นสิ่งแรกที่เราต้องเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าหน้าที่ความเป็น อย่างตัวผมสมัยผมเป็นคุณครูผมก็รู้ว่าหน้าที่ผมครูใหญ่เขามอบให้ทำอะไรบ้าง นะนอกจากสอนแล้วเนี่ยเขาก็จะมอบให้ผมหลายเรื่องเพราะว่าผมเป็นครูผู้ชายคนเดียวในโรงเรียนที่เหลือเป็นพี่ผู้หญิงหมดแล้วผมก็อายุเด็กกว่าเพื่อนนะเพราะตอนที่ผมบรรจุผมอายุเพียงยี่สิบปี นะครับผมอายุเพียงยี่สิบปีก็เลยทุกอย่างก็จะมารุมที่ผมเพราะพี่ๆเขาก็จะ เอามาเอามือมาดุลหลังว่าเธอทำเธอทำเธอทำนะครับ แรกๆก็รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจว่าทำไมใช้เรายันเต
ที่จริงเขาเชื่อท่านนะเขาเชื่อมือท่านนะอย่างนั้นนะ
ครับ แต่ในที่สุดพอเรารับ ตำแหน่งราชการมาเรื่อยๆมาเราถึงอยากขอบคุณคนเหล่านั้นเป็นกลุ่มแรกเลยว่าถ้าท่านเหล่านั้นไม่ใช่ผมเยอะๆผมจะไม่มีประสบการณ์
อ่าครับ ครับ
นั่นก็คือถ้าถามผมว่าหลักคืออะไรคือ เมื่อมีหน้าที่แล้วต้องมีความรับผิดชอบตามที่ ผู้บังคับบัญชามอบหมาย ให้ดีที่สุด ไม่รู้ต้องเรียนต้องปรึกษาต้องศึกษาต้องดูตัวอย่าง นะครับจนกระทั่งมั่นใจว่าสิ่งที่ทำนั้นถูกต้องหลักของผมนะครับ เมื่อรู้หน้าที่และความรับผิดชอบแล้วสิ่งต่อมาก็คือ ต้องปรับบทบาทหรือพฤติกรรมของเราให้สอดคล้องกับหน้าที่และความรับผิดชอบ ผมก็จะเคยให้ข้อคิดน้องๆเสมอนะในในขณะที่ผมได้รับเชิญให้ไปเป็นวิทยากรบรรยาย กับกลุ่มต่างๆ เช่นคุยกับกลุ่มรองผู้อำนวยการเขตผมก็จะบอกเสมอว่า เราเป็นเบอร์สอง ท่านเขตเป็นเบอร์หนึ่ง หลักของมันง่ายๆถ้าคุณคิดอะไรไม่ออกบอกอะไรไม่เป็นคือ ให้คุณเปรียบตัวเองเป็นเงา เขตเขาเป็นตัว ถ้า มีแสงมีไฟฉายหรือมีอะไรก็แล้วแต่ส่องสว่างมาเจอเจอตัวมันก็ย่อมปรากฏเงาถ้าตัวเขายืนอยู่แต่คุณไปก้ม มันก็เป็นเรื่องแปลก นะก็เงากับคนไม่ไปด้วยกันมันก็เป็นเรื่อง แปลกเป็นเรื่องประหลาดเป็นเรื่องพิสดารถ้าเงาเขาก้มไอ้ขอประทานโทษตัวเขาก้มเงายืนมันก็ไปด้วยกันไม่ได้นั่นก็แปลว่า เมื่อท่านเป็นเบอร์สองท่านต้องฟังเบอร์หนึ่งว่านโยบายคืออะไร สิ่งที่เบอร์หนึ่งตัดสินใจไปแล้วคืออะไรถ้าท่านจะเสนอความเห็นก็เสนอความเห็นว่าเป็นอย่างไรแต่เมื่อเบอร์หนึ่งตัดสินใจแล้วเนี่ยท่านต้องหยุดนะครับต้องทำ เพราะเชื่อว่าเบอร์หนึ่งเขาไม่พาท่านทำในสิ่งที่มันผิดพลาดหรือผิดกฎหมายหรอกครับไม่มีผู้บัญชาคนไหนที่เขาทำให้พวกเราทำผิดกฎหมายอันนี้ต้องมั่นใจไม่งั้นเขาก็มาเป็นผู้บัญชาเราไม่ได้ ในขณะเดียวกัน ถ้าท่านเป็นเบอร์หนึ่งเองนะหลายครั้งผมก็ได้เป็นเบอร์หนึ่งอยู่ในหลายๆตำแหน่งเนี่ย เราก็ต้องมองไปหาเบอร์สองและเบอร์อื่นๆว่า เออ เราพาเขาทำอย่างนี้เขาไหวไหมเราพาเขายืนทั้งวันเนี่ยเขาอยู่ได้หรือเปล่าหรือต้องยืนบ้างก้มบ้าง แม้กระทั่ง คลานก็ต้องทำบางเรื่องเพื่อให้งานสำเร็จ นั่นก็แปลว่าการปรับพฤติกรรมให้สอดคล้องกับ ภารกิจหน้าที่ความรับผิดชอบ โดยเป้าหมายก็คือเมื่องานสำเร็จแล้วผมก็จะย้ำสิ่งที่ท่านสนิทพูดไปเมื่อสักครู่ว่า เมื่องานสำเร็จเราจะสำเร็จตาม ถ้างานไม่สำเร็จไม่มีทางครับ เมื่องานสำเร็จเราจะสำเร็จสำเร็จขั้นแรกคือเราจะไม่เครียด เราจะมีความสุข สมมุติผู้บัญชามอบหมายให้ทำอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วมันรุ่ร่วงบรรลุเป้าหมายวัตถุประสงค์ กลับบ้านหรืออยู่กับเพื่อนสวนเสหากันตามภาษาเราก็จะสามารถ พูดจา ได้อย่างชัดเจนแล้วก็ไม่มีข้อกังวลหรือไม่มีชนักติดหลังว่าเอ๊ะวันนี้งานไม่เสร็จหรืองานผิดพลาดเกิดความเสียหายเราก็จะเครียด เมื่อเรามีความสุขนั่นก็คือความสำเร็จเบื้องต้นจากนั้น ความดีจะตอบแทนเรามาเรื่อยๆครับผู้บัญชาจะมองเห็นเพื่อนร่วมงานจะมองเห็น หรือแม้กระทั่งผู้ใต้บัญชาจะมองเห็น นะครับอันนี้ก็คือหลักหลักง่ายๆเลยซึ่งผมขอสรุปว่าก็คือหนึ่งนะ มีหน้าที่ต้องรับผิดชอบศึกษาหน้าที่ให้ถ่องแท้รับผิดชอบ อย่าเลี่ยงเหมือนที่ท่านสนิทพูดเลยนะอย่าเลี่ยงอย่าเกี่ยงผมนี่ทำมาทุกเรื่องนะครับเป็นคุณครูเนี่ยครูการเงินครูเกษตรครูพละครู สารพัดครูวิชาการเลขาครูใหญ่ ครูบัญชีนะครับทำทุกอย่างเพราะเป็นครูผู้ชายคนเดียวในโรงเรียนเป็นต้นทุนชีวิตทำให้ผมรู้งานเกือบทุกเรื่อง นะแต่ไม่ได้แปลว่าจะเก่งทุกเรื่องเสมอไปแต่ว่าพอรู้ปั๊บมันจะมีเค้าโครงในการที่จะศึกษาต่อ อะไรไม่รู้บางทีเราก็ถามเจ้าหน้าที่ นะถามเพื่อนร่วมงานถามนายถามคนเสมอกันเอ๊ะเรื่องนี้ท่านเคยทำยังไง แปลว่าต้องเรียนรู้นะครับก็คงเป็นหลักง่ายๆที่ผมใช้ทำมาจนกระทั่งแม้ปัจจุบันมาดำรงตำแหน่งรองเลขาธิการเนี่ย ผมไม่ค่อยมีความรู้เรื่องเทคโนโลยีท่านสนิทผมเป็นคนโลเทค ผมก็หนักใจว่าเอ๊ะ ท่านเลขาธิการทั้งท่านแรกคือท่านอำนาจก็ดีท่านปัจจุบันท่านอัมพรก็ดีก็มอบผมเหมือนเดิมให้ดูแลเทคโนโลยีคือสทร ผมโอ้โหโลเทคมากเลยเพิ่งใช้โทรศัพท์ที่มัน อ่านรายได้มาไม่ถึงสิบปีดีนะตั้งที่เขาใช้กันนาน ผมก็ต้องเชิญน้องๆที่เกี่ยวข้องนะครับในสทรไม่ว่าจะเป็นผอ.สำนักไม่ว่าจะเป็นใครต่อใครนะครับก็คง ทุกๆท่านหลายท่านก็คงเอ่ยชื่อได้ไม่ครบ มาเล่าให้ฟังว่าเรื่องนี้มันคืออะไร อันนี้มันแปลว่ายังไงหมายความว่ายังไงเรื่องนี้ถ้าทำอย่างนี้จะเป็นยังไงถ้าผมตัดสินใจแบบนี้ จุดดีอยู่ไหนจุดเสียอยู่ไหนผมก็ต้องเรียนรู้ก็ต้องขอบคุณน้องๆเหล่านี้นะที่สอนให้ผมได้เข้าใจซึ่งวันนี้ก็คิดว่ามีความรู้เรื่องนี้พอสมควรถึงแม้จะไม่เก่งแต่ก็พอสมควรแหละหรืออย่างน้อยก็แปลว่าหลอกผมไม่ได้นะนะหลอกผมไม่ได้นะครับก็คงคงให้เป็นหลักการอย่างนี้ไว้ก่อนนะครับผม
ขอบคุณท่านรองกวินเกียรตินนท์พละนะคะกับหลักการการทำงานของท่านค่ะก็คือเราจะต้องรู้จักหน้าที่ของตนเองแล้วก็ต้องมีความรับผิดชอบนะคะแล้วก็พร้อมที่จะเรียนรู้ตลอดเวลาค่ะรวมไปถึงการปรับบทบาทตามภารกิจหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายนะคะแล้วก็ที่สำคัญปฏิบัติงานตามนโยบายของผู้บังคับบัญชาค่ะนึก concept ได้อย่างหนึ่งน่าจะเป็นฉายาให้กับท่านได้นะคะครู one stop service นะคะได้หมดนะคะมาที่นี่จุดเดียวงานสำเร็จได้ทั้งหมดนะคะคราวนี้ค่ะท่านคะในช่วงชีวิตของการรับราชการนะคะในการทำงานที่สพฐหรือไปถึงที่อื่นเนี่ยถ้ามีความภาคภูมิใจและประทับใจอะไรบ้างในช่วงชีวิตการรับราชการคะขออนุญาตเรียนถามท่านสนิทก่อนเลยค่ะ
คำถามว่าภาคภูมิใจอะไรกับในชีวิตราชการ ผม อันดับแรกคือคือต้องภาคภูมิใจตัวเองก่อนอันนี้ไม่มีคงไม่มีใครว่าว่าผมยกยอตัวเอง ที่ภาคภูมิใจตัวเองก็คือว่า งานทั้งหมดที่ได้รับมอบหมายตั้งแต่เป็น ครูเมื่ออายุสิบแปดปีนะมาเป็นข้าราชการระดับ สิบ ในตำแหน่งรองเลขาธิการเนี่ย สิ่งที่ภาคภูมิใจคือการทำงานของตัวเองนั้นทำในสิ่งที่ถูกต้อง ทำในสิ่งที่เหมาะสมที่ไม่ทำให้ให้เกิดความเสียหายกับส่วนราชการ และที่สำคัญก็คือ ภูมิใจมากกับเพื่อนร่วมงานในทุกระดับ ครับผมอาจจะ พูดเกินความจริงหรือไม่ผมไม่รู้แต่เรียนว่า ผมโชคดีมาทำงานทุกตำแหน่ง ได้เพื่อนดีนะได้เพื่อนร่วมงานที่ดีถัดมาคือภูมิใจว่าเราได้มี ผู้บังคับบัญชาที่ดีที่ผมเรียนว่าเมื่อกี้ว่ามีผู้บังคับบัญชาที่ระดับเลขาธิการนะเป็นสิบท่านนะ ทุกท่านเป็นคนที่ให้ ให้ประสบการณ์ให้ สิ่งที่เราเรียนรู้มา และความภูมิใจอีกอันก็คือว่า ในการเติบโตขึ้นมาในแต่ละตำแหน่งเนี่ย เกิดจากการที่ผู้บังคับบัญชามอบหมายทั้งสิ้นนะครับถ้าถ้าท่านทราบในประวัติผมก็คือว่า ส่วนใหญ่แล้วตั้งแต่เปลี่ยนวิถีชีวิตมาเป็นจากครูเป็นพลเรือนก็ทางกรมก็เรียกมาพอขึ้นสู่ระดับต้นเนี่ยบริหารต้นๆขึ้นมาก็เหมือนกันก็ได้รับความไว้วางใจโดยส่วนใหญ่ผู้บริหารจะเรียกไปถามว่าจะมอบหมายอย่างนี้ให้ทำทำได้ไหมผมบอกว่าถ้าท่านมอบผมจะทำให้เต็มที่เอาให้งานนั้นสำเร็จและทุกอย่างที่ทำมาผม ผมว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมทำเสร็จสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้ไม่ได้ไม่ได้คุยว่าเอามาแอบอ้างอวดอ้างตัวเองแต่เป็นความคิดจริงๆว่าผมทำทำอย่างนี้จริงๆแล้วก็มีผลอย่างนี้จริงๆแล้วก็ที่ท้ายสุดที่สำคัญก็คือว่า ถ้าคนที่ทำงานด้วยกันนะมีใจรักมีห่วงหาอาทรกันมีความเอื้อเฟื้อกันเนี่ย มันทำให้ชีวิตเรามีมีความสุขนะอยู่บ้านมีครอบครัวมีความสุขบางคนมาที่ทำงานแล้วมีความทุกข์แต่ผมมีความสุขกับการมาทำงานอยากมาทำงานทุกวัน นะถึงวันศุกร์ผมจะรู้สึกเอ๊ะมันจะเสาร์อาทิตย์อีกแล้วเนี่ยมันจะ เสียดายสองวันนี้ พอวันอาทิตย์บอกเออพรุ่งนี้ดีใจจะได้ไปทำงานผมคิดอย่างนี้จริงๆนะท่านเกวินเกียรติผมผมไม่ได้มาพูดว่าให้ให้คนชมว่าผมคิดดีแต่ว่าใจมันเป็นอย่างนี้จริงๆเพราะตรงนี้มันเหมือนที่ผมพูดมันก่อนว่ามันเหมือนบ้านหลังที่สองของผมนะครับอันนี้ก็คงภูมิใจประมาณนี้แหละแต่ถามว่า อีกเยอะไหมมันก็เยอะที่มันสำเร็จแต่คงบอกไม่ได้ว่าเพราะอะไรนะครับ
ก็ถ้าจะให้ท่านสนิทบอกว่าประทับใจอะไรวันนี้เที่ยงคืนนะคะพุธเช้าเราไม่น่าจะจบนะคะ <laughs> น่าจะเป็นพุธเที่ยงคืนกันเลยทีเดียวค่ะคราวนี้ขออนุญาตเรียนถามท่านกวินเกียรติด้วยค่ะความประทับใจในช่วงชีวิตของการรับราชการของท่านค่ะ
ครับก็ก็เหมือนที่ท่านสนิทได้ได้เกริ่นไปแต่แรกนะคนเรามันก็จะมี มีมุมมองมีเขาเรียกว่ามีเอฟเฟกต์ผลกระทบ ที่มันเกิดขึ้นกับสิ่งที่เราทำเนาะบังเอิญผมกับท่านสนิทเนี่ยมีประสบการณ์ ในช่วงยาวแตกต่างกันผมอยู่ภูธรท่านอยู่นครบาลท่านสิ่งที่ผมประทับใจโดยหลักใหญ่ก็เหมือนท่านสนิทคือเพื่อนร่วมงานที่ดีนายที่ดีอะไรต่างๆนี่ไม่ต่างกัน แต่ขอเพิ่มเติมในส่วนที่แตกต่างนิดหนึ่งก็คือว่า มีหลายเหตุการณ์ที่ผมไปรับราชการอยู่ทั้งเหนือทั้งใต้นะอีสาน ทุกภูมิภาคของประเทศไทยก็ได้ไปเจอเคส ไปเจอสิ่งซึ่งเป็นสิ่งที่ยุ่งยากในอดีตที่ ท่านผู้รับผิดชอบท่านก่อนๆก็พยายามอย่างเต็มที่ก็แก้ปัญหามาได้ในระดับหนึ่ง อาจจะเป็นจังหวะหรือเปล่าที่พอผมไปอยู่ผมก็ใช้เวลาและความพยายามและความร่วมมือของผู้ร่วมงานทุกฝ่ายแม้กระทั่งผู้บัญชา ที่อยู่ส่วนกลางเนี่ย นะทำให้ผม แก้ปัญหาเหล่านั้นได้จนไปพูดในหลายที่ก็ขออนุญาตเล่าถึงที่นราธิวาสก็แล้วกันนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสามเนี่ยผมไปเป็นผู้อำนวยการการประถมศึกษาจังหวัดนราธิวาสสมัยนั้นที่เป็นกรมสปชกรมสามัญกรมอาชีวะกศนเนี่ย นะครับมีปัญหาเรื่อง ผู้บริหารโรงเรียนไม่สามารถปฏิบัติงานอยู่ในโรงเรียนปกติได้เพราะมีข้อขัดแย้งกับชุมชนท่านท่านสนิทเนื่องจากอะไรก็แล้วแต่นะนะ นะมีความยุ่งยากมากต้องมาประจำอยู่สปจเป็นสิบ วันแรกผมไปรับงานเนี่ยผมก็ เห็นทุกคนมารายงานตัวมีกลุ่มหนึ่งเอ๊ะดูท่าทางเจ้าหน้าที่ก็ไม่ใช่ ผู้ช่วยก็ไม่เชิงผมก็เลยถามเอ๊ะ ทุกคนรายงานตัวว่าผมผอโรงเรียนนี้หนูผอโรงเรียนนี้อยู่เต็มไปหมดผมอ้าวท่านมาทำอะไรกันทุกคนก็เล่าให้ฟังว่าถูกสั่งประจำสำนักงานสมัยนั้นเพราะอยู่พื้นที่ไม่ได้ ผมก็ไปหาสาเหตุนะครับ จนกระทั่งรู้ต้นตอรู้ปัญหาใช้เวลาประมาณสี่เดือน ทุกคนกลับไปอยู่ในโรงเรียนได้แต่บางท่านก็ไปที่อื่นต่อบางท่านก็กลับที่เดิม ทั้งหมดนี้ก็คงไม่พูดในทางเทคนิคแต่เล่าให้ฟังว่ามันเป็นอะไรที่เราได้ช่วยแก้ปัญหาให้พี่น้องเป็นสิบกว่าชีวิต ที่บางคนเข้ามาอยู่สองปีเลยนะท่าน สมัยก่อนกฎหมายมันไม่ไม่ได้บังคับเรื่องว่ามีวิทยาฐานะไม่มีเพราะตอนนั้นมันยังไม่มีอพอยังไม่มีก็เลยผอโรงเรียนคุณครูต่างๆก็มาประจำสำนักงานได้ตามที่กฎหมายกำหนดให้ นะครับนั่นคือเหตุการณ์หนึ่งที่ที่อยู่ทางใต้เอาเหตุการณ์ทางเหนือบ้างก็ได้นะครับ เหตุการณ์ที่อยู่ทางเชียงรายนะก็เป็นอะไรหลายอย่างที่ สมัยนั้น เราจะบอกเราจะรู้ว่าตำแหน่งคุณครูเนี่ยจะเป็นครูหนึ่งครูสองอาจารย์หนึ่งอาจารย์สองอาจารย์สามนะ มีวันหนึ่งอดีตผู้บัญชาเขาขอเอ่ยชื่อท่านก็แล้วกันนะครับท่านกมล ผู้ประเสริฐดอกเตอร์กมลผู้ประเสริฐเลขาธิการสปชท่านสนิทก็คงจะ อยู่ทำงานร่วมกับท่านนะนะ ท่านก็ไปตรวจราชการผมก็เลยพาท่านขึ้นไปตรวจโรงเรียนบนดอยวาวี เชียงรายจังหวัดเชียงรายอำเภอแม่สวย สิ่งหนึ่งที่ผมบอกท่านบอกว่าท่านครับถ้าให้น้องๆเหล่านี้ทำผลงานวิชาการแบบคุณครูที่อยู่พื้นราบ เป็นไปได้ยากครับท่านปัญหาที่ผมเจอคือน้องไปบรรจุหกเดือนสมัยก่อนทดลองราชการหกเดือนหกเดือนขอกลับขอย้ายลงมา เป็นอย่างนั้นตลอดผมอยู่ที่ ที่แม่สวยนี่สามปีนี่ มีคุณครูย้ายเข้าย้ายออกผมว่าเป็นหลายร้อยคนอ่ะเป็นถ้าไม่ถึงพันก็ก็ใกล้เคียง เพราะอำเภอนี้เป็นอำเภอใหญ่มีอยู่แปดสิบกว่าโรงเรียน หกสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่บนดอยดอยวาวีดอย ล้านดอยช้างดอยต่างๆทั้งหมดที่สูงๆของประเทศไทยนะ ผมก็เล่าให้ท่านฟังผมบอกว่าน่าจะมีเกณฑ์พิเศษในการทำ ทำผลงานวิชาการจะเป็นอาจารย์สามระดับแปดสมัยก่อนนะท่านสิทธิ์นะ อ่าเพราะถ้าให้น้องก็ทำเหมือนคนข้างล่างไม่มีทางเพราะบางคนสอน ทั้งยาวทั้งสอนอมูเซอร์อีก็อาขาต่างๆเยอะแยะ ไม่มีเวลามาเขียนหนังสือหรอกท่านกมลผู้ประเสริฐกลับมากรุงเทพ มาเล่าให้เราตีสมัยนั้นฟังผมคงจำรัฐมนตรีไม่ได้ก็แล้วกันนะ ก็เลยได้เกิดตำแหน่งขึ้นมาคืออาจารย์สองระดับเจ็ด เป็นการ ช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องเพื่อนครูทั่วประเทศให้ได้วิทยาฐานะถ้าเป็นปัจจุบันสมัยก่อนเขาเรียกว่าให้ได้ C นะ C หรือระดับเป็นระดับเจ็ดกันทั้งประเทศก็เอาสองตัวอย่างแล้วกันนอกนั้นก็คงคล้ายๆกับท่านสนิทนะมีเพื่อนดีมีนายดีมีลูกน้องดีก็มีความประทับใจในทุกที่ไปอยู่แม้กระทั่ง ที่สุดท้ายที่ผมรับราชการคือที่นี่คือสพฐ ไม่ว่าสำนักที่ผมดูแลโดยตรงหรือสำนักอื่นๆผมก็คิดว่าผมได้รับเกียรติอย่างสูงยิ่งจากน้องๆเพื่อนร่วมงานทุกคนได้รับความเมตตาจากผู้บัญชาได้รับความเอื้ออาทรจากคนตำแหน่งเท่ากันไม่ว่าจะเป็นท่านสนิทท่านธนุ หรือเมื่อก่อนพี่แดงอะนะผมก็เรียกชื่อเล่นๆกับพี่แดงพี่วรรณธรนะ ที่อยู่ร่วมสมัยทำงานร่วมกันนะท่านผู้ช่วยนะผู้ช่วยนิพนธ์ผู้ช่วยเทิดชาติอะไรก็แล้วแต่นะทุกตำแหน่งผมคงเอ่ยชื่อไม่ได้ทั้งหมดก็ประทับใจกับทุกคนครับ
นั่นคือความประทับใจในช่วงชีวิตที่ท่านรับราชการอยู่ที่อยู่ที่สพฐหรือจะอยู่อีกหลาย ๆ ที่ด้วยนะคะ และในช่วงนี้ค่ะ ปกติแล้วถ้าปกติเกษียณเราก็จะถามว่า หลังเกษียณวางแผนอย่างไรบ้างไม่ถามนะคะกับอันนี้เพราะว่าท่านก็จะต้องมีคำตอบอยู่ในใจแล้ว แต่สิ่งที่เราอยากทราบเลยนะคะ ในฐานะของคนทำงานของสพฐด้วยกันค่ะ หลังจากที่ท่านเกษียณแล้วนะคะ ท่านมีสิ่งใดที่อยากจะช่วยเหลือสพฐบ้างนะคะ หรือท่านมีข้อคิดที่จะฝากให้กับคนทำงานเพื่อสารงานต่อของท่าน โดยไปถึงการฝากเทคนิคการทำงานเล็กๆน้อยๆให้กับพวกเราในฐานะผู้ปฏิบัติอะค่ะขออนุญาตนำเรียนท่านสนิทก่อน
เอาเอาสั้นๆก็แล้วกันนะเรื่องเวลาจำกัด
ค่ะ
<coughs> ผมเรียนว่า ผมคงไม่กล้าจะไปไปบอกว่าใครทำอะไรแต่ผมอยากให้ท่านตั้งมั่นให้ได้ว่าภารกิจของท่านคืออะไร นะมันมีภาษาอังกฤษอยู่สามคำนะ มีตัว routine routine หมายว่าท่านต้องทำงานของท่านที่เป็น routine ปกติให้ดีที่สุดให้สมบูรณ์ที่สุดก่อนจะไปคิดอย่างอื่น อันที่สองมันมีงาน extra นะ extra คืองานพิเศษ ท่านต้องยอมเสียสละเวลาส่วนตัวบ้างเช่น ท่านเลขาบอกว่าเอ้าท่านรองสนิท วันเสาร์นี้ผมมีภารกิจมอบท่านไปแทนหน่อยได้ไหม เราต้องรับทันทีอย่าไปเกี่ยงงอนแม้ว่าเรามีภารกิจส่วนตัวอยู่เราถือว่าเป็นงานพิเศษที่ช่วยเหลือผู้บังคับบัญชาหรือทำให้เกิดกับพี่น้องบางทีเป็นงานศพของพ่อแม่ของเจ้าหน้าที่ในงานในหน่วยงานเนี่ย เราต้องไปนะฉะนั้นตรงนี้ก็คืองานพิเศษที่เราต้องยอมรับอย่าไม่ใช่บอกโอ้ยผมต้องไปรับลูกผมต้องไปนู่นไปนี่แสดงว่าเราไม่มีใจให้กับกับผู้บังคับบัญชาและสุดท้ายคือตัว อาร์ ที่บอกว่า report ท่าน ทำงานเสร็จแล้วต้องไปบอกนายจะบอกด้วยวิธีใดก็ได้จะเดินเข้าไปหาท่านแล้วก็บอกว่าโอ้ท่านมอบหมายเรื่องนี้เสร็จแล้วนะหรือมันติดตรงนี้นะท่านจะได้ช่วยช่วยเหลือเรา นั้นส่วนใหญ่คนทำงานพอเสร็จแล้วก็เสร็จเลยคือไม่ไม่มารายงานว่าเป็นยังไงก็คงประมาณนี้ว่าสั้นๆว่าอยากให้ท่านทุกท่านที่อยู่นะทั้งผู้บริหารทั้งน้องๆเนี่ยขอให้มีความความเชื่อว่าถ้าท่านทำงานเต็มที่แล้วนะหากมีข้ออะไรที่มันติดอกติดใจอยากจะถามพวกเรายินดีนะในฐานะที่เคยเคยบริหารมาก็ ติดต่อทางโทรศัพท์หรือจะ เรียกมาก็มานะมาช่วยนะผมผมยินดีครับครับคงประมาณนี้ครับ
ค่ะขอบคุณท่านสนิทนะคะท่านกวินเกียรติล่ะคะ
ก็ต่อจากท่านสนิทก็แล้วกันนะนะข้อแรกก็คือกำลังใจครับ สิ่งที่ให้กันได้ไม่มีวันหยุด แล้วเป็นสิ่งที่มีคุณค่าที่ประมาณค่าไม่ได้คือกำลังใจหรือพลังใจ ก็อยากจะให้ทุกๆท่านนะครับตั้งแต่ท่านผู้นำหน่วยก็คือท่านเลขาธิการท่านรองที่ต้องทำงานต่อท่านผู้ช่วยท่านผอ.สำนัก ท่านผู้อำนวยการเขตทุกท่านท่านรองท่านศึกษานิเทศผอ.โรงเรียนท่านรองคุณครูและน้องๆลูกจ้างทั้งลูกจ้างประจำลูกจ้างชั่วคราวทุกอย่าง กำลังใจมีจากผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ไม่ต้องซื้อหาแต่มีราคามากเหลือ ประการที่สองก็คือหากเห็นว่าผมมี ประสบการณ์ทั้งในส่วนที่สำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้างที่จะสะท้อนให้พวกเราฟังได้ ในเรื่องราวต่างๆก็ยินดีที่จะให้ข้อคิดมุมมองในส่วนที่ท่านคิดว่าจะเป็นประโยชน์นะครับและประการที่สามก็คือ เรายังเป็นพี่เป็นน้องกันถึงแม้ว่าผมกับท่านสนิท จะหมดภาระหน้าที่ตามราชการแต่ความเป็นพี่น้องความเป็นครอบครัวใหญ่ของเรายังมีเสมอนั่นแปลว่ากำลังจะบอกว่าแม้เรื่องภาระส่วนตัวของท่านเรื่องครอบครัว หากเห็นว่าผมพอจะ มีส่วนหนึ่งสนับสนุนให้เกิดความสำเร็จเกิดความเรียบร้อยเกิดความสุขหรือเกิดกำลังใจก็ยินดีครับก็คือสิ่งสุดท้ายที่ฝากเอาไว้นั่นคือความเป็นพี่เป็นน้องครับ
ค่ะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานทั้งสองท่านนะคะที่สำคัญค่ะท่านบอกเราว่านะคะหลังหลังจากที่ท่านเกษียณไปแล้วนะคะเราก็ยังสามารถที่จะทำงานร่วมกันได้สิ่งหนึ่งที่ต้องขออนุญาตนำเรียนท่านทั้งสองนะคะถ้าถ้ายังไงแล้วกรุณาอย่าเพิ่งเปลี่ยนเบอร์โทรนะคะเพราะเราคิดว่าเราน่าจะยังคงต้องติดต่อสื่อสารกันเพราะว่าอย่างที่ท่านบอกค่ะว่าในเรื่องของการทำงานเรายังคงต้องการที่ปรึกษา นะคะในการทำงานเพื่อให้เรานั้นประสบความสำเร็จในการดำเนินงานในหน้าที่ราชการของเราต่อไปค่ะและที่สำคัญนะคะก็ต้องนำเรียนทุกท่านค่ะ routine นะคะงาน routine งานประจำที่เราจะต้องทำงาน extra กับงานพิเศษที่ได้รับมอบหมายและที่สำคัญเราก็ต้องมีการ report เพื่อที่จะรายงานให้กับผู้บังคับบัญชาได้ทราบถึงความก้าวหน้าของการทำงานหลักการทำงานง่ายๆโดยท่านสนิทนะคะแล้วก็ที่สำคัญท่านกวินเกียรติก็ยังได้ฝากไว้ด้วยว่าในเรื่องกำลังใจพลังใจนะคะความรักความสามัคคีเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับการทำงานของพวกเรานะคะวันนี้ถือได้ว่าได้รับเกียรติจากทั้งสองท่านในการที่ถ่ายทอดประสบการณ์การทำงานในช่วงตลอดชีวิตราชการให้กับพวกเราได้รับทราบเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติงานของเราค่ะต้องขอกราบขอบพระคุณทั้งสองท่านมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ
สวัสดีครับ